สวัสดีตอนเช้าจากสวีเดนค่ะทุกคน วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่ตื่นขึ้นมาแล้วดูเทอร์โมมิเตอร์นะคะ ติดลบไป สิบหก องศาค่ะ <laughs> เป็นเป็นปีที่ค่อนข้างที่จะหนาวมากนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดของไอนะคะ ไอก็ตื่นมาทำงานบ้านนะคะ ซักผ้าห่ม ซักผ้าปูที่นอนปลอกหมอนนะคะ แล้วก็เปลี่ยนผ้าปูที่นอนใหม่นะคะ วันนี้อาบน้ำสระผมเรียบร้อยก็เนี่ยค่ะมาจัดบ้านนะคะ ตรงนี้เราเก็บต้นคริสต์มาสเรียบร้อยนะคะ อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ตกแต่งสำหรับคริสต์มาสก็เก็บลงกล่องเรียบร้อยนะคะ ผ้าปูโต๊ะไอก็ซักเรียบร้อยค่ะ นี่เราก็จะเตรียมเก็บลงกล่องนะคะ ทุกคน ตามที่ไอสังเกตเห็นนะคะ คนสวีเดนเนี่ยเขาจะเปลี่ยนผ้าปูโต๊ะแล้วก็ผ้าม่านตามฤดูกาลนะคะ แต่ของไอก็ส่วนใหญ่จะใช้ตัวไหนก็ใช้ตัวนั้นเลย ยกเว้นผ้าปูโต๊ะคริสต์มาสที่อาจจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาจัดการกับตัวเองแล้วค่ะ กระเซาะกระเซิงมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> เออไอวันนี้วันนี้หยุดนะคะทุกคน วันนี้วันหยุด ตื่นมาทำงานบ้านโอ้โห วันนี้เปลี่ยนผ้าปูที่นอนแล้วก็ซักผ้าปูที่นอนนะคะ ดูดฝุ่น เพราะเพราะว่าเราแบบเวลาที่เรารื้อผ้าปูอะทุกคน มันจะมีฝุ่นเยอะนะคะก็ดูดฝุ่นบนที่นอนนะคะ เอาพวกหมอนแล้วก็ผ้าห่มนะคะ ออกไปสะบัดสะบัดเขย่าในอากาศที่หนาวเย็นลบสิบหกเนี่ยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนผ้าปู เปลี่ยนปลอกผ้าห่มปลอกหมอนนะคะ แล้วก็เอาทุกอย่างที่เปลี่ยนไปซัก พอซักเสร็จ <laughs> ก็ดูดฝุ่นดูดฝุ่นที่พื้นอีกวันนี้ดูดฝุ่นแบบ ไม่ได้ไม่ได้แบบทั่วบ้านนะคะ เอาแค่แบบพอกะว่าฝุ่นละเอียดที่มันมาจากพวกผ้าเนี่ยออกไปนิดนึงนะคะ ไอ้ว่าจะออกไปซื้อต้นหอมนะคะไอ้อยากได้หอมสดนะคะ วันนั้นไอ้ไปในเมืองนะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่ไอ้หยุดวันเสาร์เนาะมันมันไม่มีค่ะทุกคน อืม แต่ว่าวันนี้อาจจะเดินออกไปซุปเปอร์มาร์เก็ตใกล้ๆบ้านนี่แหละ ตอนแรกอาจจะเข้าเมืองนะ เข้าเมืองไปซื้อมะละกอ แต่ไอเห็นอากาศที่ติดลบแล้วไอไอไม่อยากไปไหน แต่ไอก็จะออกไปเดิน ออกไปเดินในบรรยากาศที่หนาวๆนี่แหละ ลงกันแดด ลงกันแดด วันนี้พี่ขุนออกไปข้างนอกนะคะ ไปไปเจอ ไม่ใช่ลูกค้า คือเขาเป็นโค้ช เป็นโค้ชของพี่ขุน คนให้คำแนะนำทางทางธุรกิจ แล้วก็เรื่องอื่นๆด้วยนะคะ แล้วก็เขาก็เหมือนเป็นคู่ค้าด้วย เพราะว่าเขาหางานให้พี่ขุน หาลูกค้าให้พี่ขุนนะคะ แล้วพี่ขุนก็ตอบแทนเขาด้วยการทำเกี่ยวกับเรื่องเทคนิคนะคะ ที่ที่เขาอาจจะไม่ได้เก่งทั้งเรื่องของเทคนิคทางไอทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนแลกแลกงานกันนะคะทุกคน อืม พี่ขุนช่วยเขา เขาช่วยพี่ขุนหาลูกค้า แต่เขาคงอยากจะช่วยพี่ขุนมากๆเลยนะคะ ช่วยบริษัทพี่ขุนให้ให้เติบโตนะคะ ก็เลย เขาก็จะนัดเจอกัน คุยกันสรุป ว่า แต่ละ quarter เนี่ย กิจการมัน ไปได้แค่ไหนแล้วนะคะ แต่รู้สึกว่าพี่ขุนน่ะ ถามแกทุกเรื่องไม่ใช่แค่เรื่องงานนะคะ เรื่องอื่นๆด้วยนะคะ ทุกคน แม้กระทั่งเวลามีปัญหากับลูกค้า มีปัญหาเรื่องงานที่ทำออกไปแล้วลูกค้าไม่พึงพอใจ บางทีเจอลูกค้าที่แบบ ไม่ค่อยเป็นลูกค้าที่ไม่ค่อยจะใจดีเท่าไหร่เงี้ยค่ะพูดจา กระทบกระทั่งกันอย่างเงี้ย นะคะพี่ขุนเขาก็จะปรึกษาโค้ชเขาว่า เขาจัดการปัญหาเบื้องต้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ถ้ามันเหนือถ้ามันเหนือบ่ากว่าแรงจริงนะเขาก็จะไปเล่าให้โค้ชเขาฟังค่ะว่า เธอคิดว่าฉันจะฉันจะ contact ลูกค้าคนนี้ต่อไปไหมอะไรประมาณนี้ทุกคน โอเค ลงรองพื้นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไอขออนุญาตไปเขียนคิ้วก่อน ทุกคนไปเติมคิ้วมาแล้ว เขียนคิ้วไม่เท่ากันอีกแล้วนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรช่างมันมันเป็นศิลปะ <laughs> ได้ปากได้ปากมานะคะไอเอา ไอเอาลิปของ แม็ก นะคะ ลงไปก่อนมันเป็นสีแบบสีนูดสีชมพูนูดๆนะคะ แล้วก็เอาเอ่อลิปสีแดงนะคะ แดงแบบแบล็คเบอรี่เลยนะคะ ลงทับทุกคน มันก็เลยออกมาเป็นสี ประมาณนี้ <laughs> ไอมีลิปสติกสีแดงเยอะมากเลยแต่ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ เวลาเห็นคนอื่นทาสีแดงไอจะชอบมากเลยนะคะ อย่างตัวนี้เป็นสีของ L'Oreal นะคะ พี่ขุนซื้อให้นะและ Blake Slate นะคะ แต่ว่าไม่ค่อยจะใช้ค่ะทุกคน อันนี้ก็แดงแดงจริงจังมากเลยนะ ส่วนอีกสีหนึ่งนะคะ มันเป็นสีแดงของ The Body Shop ค่ะ พอดีช่วงปีใหม่อะไอเดินผ่านร้านพอดีนะคะ นี่ก็แดงแดงทุกคนดู ไอไม่รู้จะซื้อมาทำไม ไอไม่ค่อยทา แต่ชอบชอบซื้อ <laughs> นะเก็บไว้สองสามปีแล้วก็ทิ้งเลยค่ะทุกคน แต่อย่างลิปตัวนี้นานมากแล้วนะ ทุกคน พันร่าง ห่อร่างกายให้ดีนะคะ ทุกคนผ้าพันคอหนาๆเลย นะคะ หมวกหมวก จัดแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้เราจะใส่รองเท้าโกเทคเดินนะคะ เพราะว่า พื้นเขาจะเกาะยึดเกาะน้ำแข็งได้ดีนะคะ ทุกคน กว่าจะได้ออกนะทุกคนไอ้มัวแต่ดู YouTube อยู่นะคะ ดูเขา ดูรายการนู่นนี่นั่นนะคะ ดูข่าว คุณหญิงจุฬาลักษณ์ เสียชีวิตนะคะ จากโรคมะเร็งเต้านมเนาะ เสียดาย ยังสวยยังสาวอยู่เลยอ่ะ ลูกก็อู้ลูกก็น่ารักเนาะไอ้ไม่เคยรู้เลย ว่าเขา แต่งงานกับคนต่างชาติเนาะแล้วก็ลูกเขาก็เก่งด้วยนะ ลูกเขาเป็นนักกีฬา ไอซ์สเก็ตทีมชาติไทยเลยนะ ลูกสาวนะคะ กำลังเป็นสาววัยรุ่น ดูข่าวแล้วก็โอ้ สะเทือนใจเนาะ เลยไม่ทันได้อยู่ดูความสำเร็จของลูกเลย รองเท้านี่เป็นรองเท้าที่ไอใส่ไปเก็บเห็ดนะ เวลาไอเดินป่าแบบลึกๆ เพราะว่ามันเป็นรองเท้าที่แบบ กันน้ำได้ด้วยอะทุกคนแล้วมันแล้วข้างหน้าน่ะ มันจะเนี่ย มันจะแข็งๆ มันป้องกันแบบเวลาเราเดินชนหินชนไม้อะไรเงี้ย ป้องกันเท้าเรานะคะ แล้วมันที่สำคัญเวลาเดินในหิมะ เดินในน้ำแข็งมันยึดเกาะได้ดีค่ะ ขอโทษนะคะ พื้นเขาดีอ่ะ คือไอไม่ลื่นแล้วเขาก็อุ่นด้วยที่สำคัญนะคะ โอเค เสื้อแจ็คเก็ตตัวนี้ก็ซื้อตั้งแต่สมัยมาใหม่ๆ มาอยู่สวีเดนใหม่ๆ มันมันมันอุ่นมากเสื้อตัวนี้อาจจะไม่ค่อยได้ใส่นะคะ ปีนี้เอาออกมาใส่เพราะว่าปีนี้มันเป็นอากาศหนาว เสื้อตัวนี้มันอุ่นแบบบางทีมันหายใจไม่ออกทุกคนอุ่นจนหายใจไม่ออก เพราะฉะนั้นทุกคนจะเห็นว่า หลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะใส่เสื้อตัวนี้นะคะ เสื้อตัวนี้ ของ The North Face นะคะ ตัวนี้ เขาจะมีความอุ่นในระดับที่แบบอากาศไหลเวียนสบายนะคะ ถ้าอากาศ ติดลบไม่มากนะคะ ใส่ตัวนี้แล้วก็ใส่เสื้อ เสื้อไหมพรม นะคะ ข้างล่างดีๆอย่างเงี้ยมันก็มันก็อุ่นแล้วนะคะ อุ่นแล้วก็ยังมีการหายใจได้อย่างเงี้ยค่ะ แต่อย่างเสื้อตัวเนี้ย ไอ มีความรู้สึกว่ามันอุ่นมากเกินไป อุ่นจนแบบ เหมือนมันไม่ระบายอากาศอะทุกคน ตัวนี้น่าจะเป็นของเอเวอเรสต์นะคะ
ตอนนี้เดินมาได้ราวๆสี่ห้าร้อยเมตรแล้ว อยากจะบอกทุกคนว่า มันหนาวมาก แต่ก็ฟินมากทุกคน แล้วตอนนี้เหมือนแก้มจะแตกแล้วอะ ทุกคนดู แก้มจะแตกแล้ว ไอมีถุงมือนะ แต่ว่าพอดีไอจะต้องกดถ่ายคลิปไอก็เลยถอดถุงมือออก เนี่ยค่ะ มือก็คือแดงแล้ว ทุกคนจ๋า นึกภาพเลยลบสิบ ลบสิบหก แต่ตอนนี้ไอว่ามันน่าจะ สักประมาณลบสิบสี่อะ เท้าไอไม่หนาวเลยดีมากเลยทุกคน รองเท้า Gore-Tex ดีมาก นะคะ แล้วก็ ยึดเกาะ ยึดเกาะถนนที่ไอถ่ายให้ดูได้ดีมากเลย ไอชอบเดินในหิมะนะคะ ความรู้สึกมัน <laughs> มันสนุกดีได้ยินเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเด็กน้อยเนาะ ดูค่ะ หิมะก็ไม่ได้เยอะนะ มันตกมาเมื่อวานนิดหน่อย ปล่อยๆ แต่ แต่ความหนาวอ่ะ <laughs> อยู่ดีๆมันกลับมาหนาวลบสิบหกอีกแล้วนะคะ ลบสิบห้าอีกแล้วนะคะทุกคน แต่ว่า record ของ สัปดาห์ก่อนนู้นที่มันหนาวๆ น่าจะอยู่ที่ลบสิบเจ็ดองศานะคะ อันนี้คือในจังหวัดที่ไออยู่นะ
แต่ถ้าเป็นภาคเหนือของสวีเดนไม่ต้องพูดถึง อันนั้นคือลบสี่สิบไปเลย นะคะ แล้วตอนนี้แคนาดาก็หนาวมาก พี่สาวไออยู่แคนาดาเนาะเขาส่งมาให้ดู ลบสี่สิบกว่าเมื่อวานลบสามสิบสี่ โอเคทุกคนจ๋าตอนนี้ <laughs> ขออนุญาตสวมถุงมือแล้วก็เดินต่อนะคะ มันหนาวแล้วนะคะ ถ่ายต่อไม่ได้แล้วทุกคน <laughs> ทุกคนไอซื้อของเยอะกว่าที่ไอบอก ไอว่าไอจะซื้อแค่ต้นหอมใช่ไหม ไอได้สองถุง พี่ขุนกลับมา เลยแวะมารับค่ะ อ่ะ Akta semla bara. Semla. Det finns semla där.
Ja.
อืม ท้องฟ้าสวยจังเลยอะ ถ้ามองจากตรงนี้นะคะ บ้านเราจะอยู่ อยู่นู้นติดป่าทางโน้นเลยค่ะทุกคน ถ้ามองจากถนนใหญ่เนี่ยนะ อู้ท้องฟ้าสวยมาก โอ้ยสวยสวยสวย ทุกคนไอซื้อพิซซ่าราคาถูกมาลองค่ะ สองแพ็คนะคะ หกสิบห้าโครน ไอเอาหน้าฮาวายอีแล้วก็ ชีสแล้วก็แฮมค่ะ นี่เอาคนละถาดเลยไอจะกินฮาวายอีนะคะ วันนี้ไอ ไม่รีวิวนะคะว่าไอซื้ออะไรมาบ้าง แต่แค่อยากจะให้ดูว่า อยู่ดีๆก็อยากกินพิซซ่าขึ้นมาพอดีเขามีไอ้นี่ค่ะ จัดโปรแกรมนะคะ แล้วก็ไอซื้อ เครื่องที่จะทำทาโก้มาด้วยนะคะ มี taco shell นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็น chip ค่ะ แล้วก็มี dip นะคะที่ทำจากอะโวคาโด อันนี้มันสำเร็จรูปมาแล้วค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นซอสทาโก้แบบเผ็ดนะคะทุกคน แล้วก็ซื้อ เนื้อบดมาครึ่งกิโลนะคะ ส่วนเที่ยงนี้เราก็จะกินพิซซ่า แต่ถาดนี้มันเล็กเกินไปสำหรับที่จะใส่สองอัน มันน่าจะอบ ครั้งละ ครั้งละชิ้นหรือเปล่า Du får du får skinka och ost.
ถาดที่หนึ่ง กำลังอบนะคะ เอาไก่ลงไปอบด้วยข้างๆ นี่ก็คือสิ่งที่เราซื้อมา กล้วยมันมีแต่ที่งอมๆนะคะทุกคน มันไม่มีเลยที่แบบ เขียวๆอ่ะ ก็เลยจำจำเป็นต้องเอามานะคะ Wow. Du kan starta älskling, man ska äta den är varm.
Mm.
พี่ขุนกินสลัดเรียบร้อยนะคะ
K F C.
อะไร ว่าอะไรนะ
Gott.
ไม่รู้พูดว่าอะไร อันนั้นน่ะเป็นหน้าที่ไออยากกินนะคะฮาวายอีทุกคน ไหนดูซิผ่า ได้ไหมเนี่ย ทั้งจับกล้องทั้งจะตัด เอ้ามันไม่ได้มันไม่ได้อยู่ครึ่งกลาง
Är det Ikea? Pizzaskärare. Så.
เนี่ยแค่นี้
Varsågod, vi provar.
ทุกคนไหนไปถอดหมวกมา เดี๋ยวจะชิม พิซซ่าของ พิซซ่าของคุป พิซซ่าราคาถูก ทุกคน อันนี้หน้าแฮมนะคะ ซึ่งไอ้อะไม่ชอบหน้านี้ไอชอบกิน ไอชอบให้มันมีความหวานอยู่ในนั้นด้วย
Degen var väldigt god.
อืม อืม แต่ว่า เครื่องเทศเขาเยอะเหมือนกันนะ แรงกลิ่นแรง How you think?
Mm. Vad bra.
อืม
Det är någon krydda som jag inte känner igen bara. Som, som smakar räkor.
Jaså? พี่ขุนบอกว่ามันมันได้รสชาติของกุ้ง ใช่เหรอ ใช่ค่ะได้ปะ ไม่เห็นมีรสชาติกุ้งเลย
Ja. Nej, det, det står ingenting om räkor i den. Så det är nog, det är nog kryddorna. Så.
อืม อาหารจานด่วน ไม่ซะละ Jag tror det var det är helt okej här.
Ja.
เดี๋ยวเอาไก่ออกก่อน Vill du ha mer i kyckling? Du kan ta.
Ja, jag kan ta en.
อืม เดี๋ยวอาจจะเอาอีกถาดหนึ่งมาวาง Ta bort den här.
Mm.
โอ้ย
Mm. Det var bättre.
ตัวนี้รสชาติมันจะอ่อนกว่า แล้วมันก็จะมีอ่า มันจะมีอะไรนะทุกคน สับปะรดไง มันก็เลยรสชาติมันจะอ่อน มันก็จะมีความหวานปน แต่พี่ขุนเขาจะชอบความเค็มนิดๆนะคะ แต่เขาก็ใส่เนื้อสัตว์เยอะอยู่นะ
Vill du ha den sista?
นะ
Jag tar den.
แซ่บบ่ Om du jämför med pizza som jag bakade själv.
Mm, då är din väldigt mycket bättre.
Jag tycker, jag tycker, jag tycker att min deg är mycket mer smak.
Mm.
Du vill ha den? Du vill inte ha den?
Nej, det är samma.
<laughs>
Det är samma.
Du skär det bättre än mig.
Ja. Men nu börjar jag bli mätt.
Jaså?
Mm. Och då ska vi äta upp allting.
Man behöver inte om man inte är mätt.
Jag har kyckling som jag ska äta upp också, den gamla. คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะ เราจะกินพิซซ่าให้หมดนะคะ แล้วไอ้ก็ยังมีไก่อีกสองชิ้นที่จะต้องจัดการนะคะ ทุกคน ไก่ทอด ไก่ทอดตัวนี้ซื้อไก่ทอด เค เอฟ ซี มา หนึ่ง bucket เลย <laughs> ซื้อมาตั้งแต่ หลายวันแล้ว ทีนี้กินไม่หมดก็เอาไปคอยเอาไปอุ่นค่ะ อืม ชิค ชิควิงวอสตาร์
Ja, den är smak, smaklig.
อ๋อ สั่ง hot wing ต้องกินให้หมด